วันนี้รับบทอะไรคะวันนี้รับบท
วันนี้รับบทจอมพลัง ผู้พิชิตทั่วจักรวาลแผ่นดินก็ ข้าเป็นผู้มีอำนาจเพียงเพียงผู้เดียว ใช่ เย้
ใจเย็น
อันอันนี้เป็นแข็งหรือแข็งคะ
อันนี้เป็น
แข่ง
แขง
มาแข่งอะไรอ่ะ
เออแต่ปกติ
เออแข่งผู้พิชิต
เออ
จักรวาล
แต่ปกติเราเป็นแฟนมาเวลอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ชอบชอบตัวไหนพี่
ไม่ไม่ไม่จะชอบตัวไหนแต่ตอนนี้เขารับบทเป็นแข่งก็ต้องคือต้องเป็นแข่งอย่างเดียว เออ
ดูเสื้อเนี่ย
ดูดินี่นี่นี่ นี่ใส่มาจากทุ่งนาเลยนะเนี่ย เพราะว่ามีตัวเดียว
อ่าต้องฝากฝากดูหน่อยค่ะหนังวันไหนฝากขายของเลย
ขายของอย่างแล้วอย่าลืมหลัง แห่งวันวัน วัน ไม่ไม่ไม่จะพูดว่าหลังแห่งวันความรักไง
ความรักวันแห่งความรัก
เป็นหลังไง
เออ
อย่าลืมวันที่สิบห้ากุมภา ทุกโรงภาพยนตร์อย่าลืม
ปีนี้เนาะปีนี้
อย่าลืมอย่าลืม
ปีนี้ดิ
อย่าลืมเรื่องอะไร
อะ
อย่าลืมเรื่องอะไร
แอนแมน
เออ
อ่านใจดีสู้เสือมากเลยอะ
อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ถามทางการแล้วค่ะเกี่ยว
อะไรนะ อ่าทางการว่า
อ่าเข้าประเด็น
กับเรื่องมวย
มวยไทย
อ่าที่มีดราม่าอยู่ตอนนี้ค่ะ
แล้วไง
กูแม่
เรื่องที่กัมพูชา
ความรู้สึกเห็นเห็นเห็นแบบบัวขาวแบบแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ย
ไม่คิดเห็นอะไรเราก็ ทำเรื่องของเราอยู่แล้ว
อ๋อ
เออมันก็เป็นเรื่องของคนอื่นเขาเขาพูดอะไรเรื่องของคนอื่นเขาของของเราก็ของของเรา
ค่ะ
เออ
แต่บัวขาวก็คือรักมวยไทย
เป็นนักมวยไทยเอ้ย รออย่างงี้จะเป็นนักมวยคนอื่นได้ไง
เออ
อันนี้หน้าตาบอดี้คนไทยมันต้องไทยดิ
เออ มาล่าล่าสุดมวยไทยได้ถูกบรรจุเป็นแบบหนึ่งในกีฬาของโอลิมปิก
แน่นอนก็
เราเรา
อาจจะอาจจะมีความหวัง
ค่ะ
ก็ก็ต้องดูรายละเอียดแล้วก็ดูอ่าความลงนามของสมาคมสมาคมโลก
สมาคม อ่า
นะครับทุกอย่างมันต้องมีหนังสือจิตรศนาแล้วก็เป็นการร่วมมือของสมาคมโลกของอเมริกาที่เขาจะมาแต่งตั้งขึ้นมาอาจจะไม่อาจจะเกิดขึ้นได้
อืม
โดยเร็ว
อืมแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างเมื่อมวยไทยได้ไปก้าวไปอีก step
มันไม่รู้สึกไงมันเป็น ความภาคภูมิใจที่เราได้เคยได้ไปสัมมนาเราเคยได้ไปถ่ายทอดวิชาทั่วโลกมาได้ไงเพราะทุกอย่างถ้าเกิดเราเก่งเพียงผู้เดียวเก่งแค่ประเทศเดียว
ค่ะ อ่า
ทุกคนไม่เก่งมันก็ทุกคนก็ไม่ร่วมมือทุกคนต้องเก่งเก่งทั่วโลกมันถึงจะมาแข่งขันกันได้เป็นระดับโลก
อืม แสดงว่าอนาคตเราอาจจะได้เห็นมวยไทย
ได้ แน่นอนทุกคนว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต่างชาติเขาเก่งกันทุกคนเลยอยู่แล้วนะครับระดับแล้วก็
ในการแข่งขันโอลิมปิก
original คือทุกคนก็มีเท่าเทียบกันหมดเลย
ค่ะ
หมดแล้ว
ขอขอขอเอาขอเข้า
เฮ้ยพูดเอาของขึ้นเลยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีไฟไหมเนี่ย
ขอเคลียร์ดราม่าเรื่องนี้หน่อยพี่บัวขาวขอถามความคิดเห็นเรื่องที่กัมพูชาค่ะจะเปลี่ยนชื่อจากมวยไทยเป็นกุนขแมร์ใน
ว่า อ่า ครับ ก็ก็เขามีสิทธิ์ของเขาเราก็พูดอะไรไม่ได้อันนั้นก็ส่วนของเขามันเป็นของเอเชียระดับเอเชียเราไม่จะพูดถึงเราจะพูดถึงนู่นนู่นโอลิมปิกโอลิมปิก
กีฬา
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ระดับนู่นของเขาที่เขาจะมีสิทธิ์ของเขาก็เรื่องของเขาเราไม่พูดถึง
อ่า ไม่พูดถึง
เออ up to you เอาไปไหนก็เอาไปเลยแต่ของเขา original Thailand ก็ number one อยู่แล้ว
ก็คือเราไม่ได้เราไม่ได้สนใจเราไม่ได้ซีเรียสเรื่อง
เออไม่ซีเรียสอย่าไปฟังอย่าเลย
ใช่ไหม ไม่สนใจเลย
คิด เออ ตายกินอย่างเดียว อย่าไปซีเรียสทุกอย่างเราอยู่ที่ความ เราของเรามันดีอยู่แล้ว ใช่ไหมเพราะของเราดีแล้วอย่าไปซีเรียสของเรามันมีปั๊บเตะปากเนี่ย เอาหัวเข้ามาใกล้ๆปุ๊บปั๊บเออเห็นไหมมาปุ๊บออกมาปุ๊บเรา มันของเรามันอันนี้อยู่แล้วดีอยู่แล้วว้าย
ปล่อยเข้าไปน้องปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปเออ
บัวขาว
อะไร
บัวขาวเป็นคนตลกเหรอคะบัว
ไม่ใช่ เป็นคนน่ารัก
เออ
แก ยังส่งยังแบดไปยังบอย เธอไม่รักกับคนแมดบอยกับช่างของเธอ แต่เราแต่เราแต่เราใจดีแต่เราใจดีตลก ก็คือทำไมตลกก็คืออยากจะให้ทุกคนเห็น feeling ของของการแบบ feeling แบบปล่อยปล่อยอารมณ์ปล่อยฟรีสไตล์อย่าไปตึงเครียดอย่าไปซีเรียส แต่ว่าเราสวมบทบาทที่แบบ หัวโขนที่เป็นพญาเสือเราก็ต้องบุกบุญฆ่าคือฆ่า ฆ่าอย่าให้มันเหลือ อันนั้นอันนี้เราปล่อยหัวโขนแล้วปล่อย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 พลังออกแล้ว
เอออ่ะขอบคุณไหมคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไหมขอบคุณไหม